สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้กุสุคนค่ะพี่น้องค่ะ เอาเต้นผู้ใดเนาะเต้นแดงๆนี่ เข้าทางไหนนี่ เข้าทางหน้าพุ่นบ่
จะทางเขาลงมา
เข้า ทางเข้า อ้าว มานะ มีคนอยู่ไหมอ่ะ เห็นเต็นท์ภาพเปลี่ยนมันเปลี่ยนใหม่วันนี้หรอ พี่น้องเขาทางไหนนี่ <laughs> ป้า มีฮอดปลาปูยังกิน ต้มเล้งบ่
มันมีต้มเล้ง
เจิมไหมพี่น้อง เพื่อได้ผ่าเต้นไหมคือเห็นประวันกับเปลี่ยนมื้อนี้กับเปลี่ยนคือเปลี่ยนดูแท้ผ่าเต้น
เมื่อวานไม่ได้เปลี่ยนแน่นอน
อ้าวเตประวันเขาเรียกว่าอันเปลี่ยนเป็นผ่านสีเงินๆบ่แม่นบ่หรือจังใด คือมีแต่แซ่บแท้
ไปท่วงเขาซื้อ
แบบกวางตุ้งพี่น้องมากินข้าวแลง
มันก็พักหลายเหียอะไร
ต้มเล้งคือบ่มีผัก
กินเบิดละ แซ่บ อันนี้อันนี้ก็กินนะเส้น
บ่ทันได้กินข้าวอยู่
เส้นเขาก็เฮ็ดมันๆเลย
คนบ่เขามันไม่ค่อยปรุงหรอก
ซ้อมเต้นมาข้อยร้อนข้อยเมื่อย เอาไป
แซ่บดีป่ะ
จักโมงจักโมง
บีกับแม่ยิง
ซ้อมแต่จักโมง
ซ้อมวางวางวางสี่โมงแลง ไปแก้ท่าซอยครูไก่อยู่วังแลงนี่ บ่ทันกินก็สิออกไปหาแนวกินนี่ล่ะ
ไม่ได้ออกมายาม
ก็สิออกไปอยู่ไปซื้อน้ำชาเขียวจากแก้วก่อน
ไปอัน แว่ ไปแวะปั๊มน้ำมันเห็นเขาขายอันบะหมี่ก็เลยซื้อบะหมี่มา
เห็นเต้นเอาแดงๆเต้นผู้ใดซั่นเด ย่างเลยเข้ามาเบิ่งก่อนนะเลยเออ
มึงก็จะสีน้ำเงิน
<laughs>
แล้วก็พอ
ต้มเล้ง
สีแดงพี่น้องสีถูกโฉลกอันดับแรกก็ต้องไม่ถูกคอมแพคต้องแดงไว้ก่อนแดงกับเขียวเนาะ <laughs>
มีผืนเดียวบอกมันไปเบิ่งสีน้ำเงิน ก็เลยได้เอาสีแดง
มันเป็นดอกข้างในมันเป็นสีแดงข้างในเป็นสีเงินอยู่
มันสอดป่าวะ เปิดไฟนี่จะโดนไปบางดิมันมา เดินเดินนานๆไปมันจะบางนะเนี่ยคือของของมันบาง นี่
ต้องเบิ่งยามกลางคืนว่าอันเขาเบิ่งข้างนอกจังซี่
แต่ว่าบ่ฮ้อนบ่ฮ้อน ไม่ร้อนแบบเนี้ย ต้องออกไปเบิ่งข้างนอกว่ามันสอดบ่เวลาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังสินะ แต่ว่าทางในก็เซฟอยู่
ต้องเบิ่งยาม
เพราะว่าอันนี้สิเอาแบบผ้าสีข้างหนึ่งผ้าแหล่ข้างหนึ่งสิแหม่เวลามันกระเซฟเจ้าของใดแล้วก็ผ้าสียัดข้างใน แล้วมันก็บ่สอดหลายดอกแต่ว่า
มันบ่สอดดอกแต่ว่าขาดของนั่นต้นน้ำบ่สีดำก็ยังเห็นบ่
อืม โดยตัวน้ำมันหนามันหนาแฮงก็ตัวน้ำมันหนาแฮง หน้าแฮงก็ร้อนแฮงคือกันค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันมีอันเคลือบไหม เจ้าของพ่อของพ่อวัดเพิ่นน่ะบ่มีน้ำเคลือบเด้อยากบาง
ป๊าดเพิ่นหมานแฮงมื้อนี้พอวัดเพิ่นน่ะ
เออ
หมานคักหมานแน่ มื้อนี้ล่ะลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่สองตัวท้าย
ปื๊ดลอตเตอรี่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทนี่ล่ะ
เมื่อเมื่อที่เพิ่นไปอัน
สิบสอง
อันเป็น
สายแม่ฮันนี่น่ะเพิ่น
สิบสองใบ
เวอร์มื้อนั้นเพิ่นก็ได้สามตัวตรงเป็นบ่แม่นน้อย
ก็ได้ ได้ลาวหรือฮานอย
หาลาวค่ะเพิ่นได้สามตัวตรง
ลาวแม่นบ่ อ่า
ข้อยก็ซื้อนำเพิ่นซื้อตัวยกเว้นแปดเจ็ดห้ามันนี่
บัดนี้บัดนี้นี่เรามาซื้อหวยไทยบัดนี้
มาซื้อหวยไทยอีกพี่น้องลอตเตอรี่ก็ได้
โดน
เพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ปังคัก
เออเพิ่นก็ปังความหมาน
สิบสองใบ
ก็เล่นบ่น้อยเด้ เพิ่นหมานมานะแม่ฮันนี่ค่ะเพิ่นหมานหมานเพิ่นหมานซุรอบ
รู้แต่ว่า เปิด
แล้วถึงรู้จักแล้วถึงฉลก
ซื้อทุกตัวยกเว้นแปดเจ็ด ดวงบ่มีนำเพิ่นคักแน่ซะ
เปิด เปิดเฟซเห็นเห็นอันเฟซไอวาดขึ้นอ้าวเต้นแล้วอยู่ใส่หาเต้นแล้วด้วย
อันมื้อมื้อที่ว่าได้สามตัวตรงก็ก็กดเข้าไปในเว็บแล้วเดะสิซื้อนำเพิ่น
เออ
ก็ถือหลับซะบ่ได้ก็บ่มีดวงซะอีหลีบ่มีดวงนำเพิ่นอีหลีเดะ
เราก็ถือกับกับอันนี้กับ
ซื้อทุกตัวยกเว้นแปดเจ็ดยังว่าโอ๊ยพี่น้องอันคนนั้น
กลางมานั่น
เพิ่นยังมั่งมีอยู่แล้วจั่งสิมีไปหน้าเนาะ
ยังว่า
โอๆๆๆ
อ่อ้นซ้อนน้ำเพลินอยู่แต่ว่าเจะความแบบซื้อบ่เคยได้จักเทื่อบ่เคยบ่บ่ซื้อเลขเป็นปีแล้วเด้
เพิ่นเพิ่นได้จั่งซั้นแหม เพิ่นได้ไปจั่งซั้นเพิ่นก็เลยได้เดะซี้นะวาสนาดวงเพิ่นได้
วาสนาเพิ่นได้มันถือกัน
แม่นเพิ่นถูกจั่งซั้นก็คือเราจั่งซี้มันบ่มันบ่ถูกมันก็บ่ได้เดะเรามันได้ บ่พูดเหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินว่าง่ายซะบ่
แต่ว่ามื้อมื้อเราไปจับนั่น ออกอันอิหยังก็เฒ่า ออกฮานอยออกลาวเนาะออกลาวไปเลยมื้อนั้นที่ว่าเราไปจับกัน
ออกลาว แต่ว่ามันสิมีช่วงดวงขึ้น
เอ้ยออกออกฮานอย
พี่เคยถูกเอาเว้าเว้าก็เว้าพี่น้องเว้าเว้าสู่ฟังเด้อเคยถูกอันฮานอยเนาะฮานอยบวกลาวจั่งซี้ ยี่สิบวันถูกสามตัวตรงวันละห้าบาทอะยี่สิบวันติด ข้อยจนมีเงินเกือบแสนแหมช่วงนั้นแหมจนเบิดหนี้
มื้อละห้าบาทอ่ะ
แม่นมื้อละห้าบาทตัวละ
ยี่สิบงวดไหมเธอ
ห้าพันแหม
บ่
ยี่สิบงวด
บัดนี้บ่รวมสองตัวอีกแหมข้อยได้มื้อมื้อละห้าพันหกพันต่อมื้อแหมช่วงนั้นแหมข้อยขายของช่วงนั้นบัดนี้มีเวลาพันก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังเพราะว่าช่วงนั้นฝันทุกวัน
ดวงขึ้นมันก็ขึ้น
แล้ว ใช่ช่วงมันดวงขึ้นแหมฝันซุมื้อซื้อซุมื้อจนคนว่าจนคนว่าเราเป็นปอบจนคนว่าเป็นผีเข้าผีหยังก็ว่าไปเดะคนเราบัดนี้เออถูกซุมื้อ
ถือตั้งยี่สิบงวดเนาะ
ยี่สิบงวดติดบ่ถูกสองตัวก็ถูกสามตัวจั่งซี้แหม
ได้แล้ว
อืม
ก็เพราะเป็นตาเขาขึ้นเยอะจากยี่สิบงวด
<laughs> แต่ว่าอั่นสามตัวเราเล่นสามกลับเนาะเออหกกลับจั่งซี้มันก็สามสิบบาทตัวละห้าบาทห้าบาทห้าบาทจั่งซี้แหมเราก็ได้เต็มเต็มห้าพันห้าพัน
มันตอนน้ำเพิ่นอยู่เพิ่นซื้อถือจังว่า
แม่น อันบ่บ่บ่หมานดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ในหลายอยู่เบิดซื้อหกสามสามหกซื้อบักหลายเลยหกสามสามหก คันออกหกสามมันข้อยสิได้อยู่
ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวมั้งแปดสิบบาท
หลายอยู่ ได้สองใบเบิดหลายอยู่พี่น้องงวดนี้มันเอาคืนแล้ว ว่ากันใหม่ ไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมแพ้ความหวังเนาะเราทุกข์เรายากเราก็อยากรวยเราก็ซื้อรางวัลซื้ออั่นลอตเตอรอกลอตเตอรี่เพื่อมันฟลุกคือเพิ่น กินเป็นตาแซ่บแท้กินหลายหลายก็บ่อ้วนเนาะมาน่ากินหลายอยู่เดะพี่ว่า กินหลายอยู่เดะลางเที่ยแม่น
เพิ่นเพิ่นแต่เพิ่นมากินยาลดน้ำหนักเพิ่นกินข้าวได้เพิ่น กินหลายกิน อิ่มอยู่บ่
กินโลดมันเมื่อย
กินโลแล้วเป็นยังดอกทำไมกินน้ำเปล่าไปแล้ว
น้ำ น้ำอันนั้นเขาซื้อมาอยู่
มันร้อนกินโลดปรับดับให้มัน ให้มัน
มันร้อน
เออ ให้มันแบบว่าปรับร่างกาย สำหรับร่างกายเรากินจักหน่อย กินแต่ร้อนหลายมันสิเป็นแนวใหม่ แต่ว่าเอื้อยค่อยค่อยดูดเดะ สิดูดเทื่อเดียวบ่ได้ ย้าน ย้านน็อก ย้านช็อก เวลาลงมาจากเต้นเทิงร้านจั่งซี้ ค่อยค่อยจิบน้ำเย็น อยากกินน้ำเย็นแต่ว่าค่อยค่อยจิบ ย้านจิบ จิบหลายบ่ได้ย้านน็อก
ดูดแห้งหลายมันสิช็อกอะ
มันร้อนแรงแหม มันให้มันปรับร่างกายแหม มันสิช็อก ย้านช็อก
มันก็สิเย็นว่าบของเลย
แม่น มันสิเว้าแล้วมันช็อก
เห็นว่าเขาอันกินนี่อย่างเย็นมันคือแรงขึ้นสมองพวกเลย
ขึ้นหัวแม่น
กว่าสิเช้าได้ปะนี่
ค่อยค่อยกินเลยกินน้ำอุ่นเอาจั่งซี้นะ แต่ว่าคันร่างกายปกติก็กินได้ อืม จั่งซี้คือยังร่างกายมันปรับแล้วก็กินได้ แต่ว่าลงมาเต้นลงมามันเมื่อยเมื่อยมันอยากกินน้ำเย็นเนาะ โอ้ย อยากกินอยากกินแต่ว่าย้านน็อกย้านวูบ บ่ได้ถ่ายโดนพี่น้อง ข้อยบ่ได้ถ่ายเพิ่นโดนเพราะว่าข้อยก็เป็นไข้ข้อยบ่สบาย อืม คันเป็นไข้แหน่ก็บ่อยากจับฮอดกล้อง เว้าง่ายง่ายซะ
แผลคุณ
แม่น มันถูกฝุ่นนี่ล่ะ อันดับแรกคือฝุ่นก่อนเลยพี่น้องก่อนสิเป็นไข้เป็นไอ
บ่ค่อยเป็น บัดนี้ให้แม่ก็หายใจบ่ออกถอดแมสก็บ่ได้หายใจบ่ออกอะไร
ไปพี่น้องบัดนี้ก็สิไปหาแนวกินแนวอยู่แนวกินก่อนค่ะ ก็สิได้แต่งหน้าเพราะว่ามื้อนี้มีซ้อมเพลงใหม่บนเวทีมานะจะได้ซ้อมได้ไหมนี่ เสียปีมันก็เป็นทีมอันนั้นแหม
บ่ได้ฟ้อนเต้นน่ะ
ก็ทีมอันนั้นแหม
บ่ได้ขึ้นเพลงน่ะ
ทีมชุดผู้ชายเพลงชาตินั่นแหม มันได้ขึ้นอยู่แม่นบ่ เพลงคู่นั่นแหม
หืม
เพลงคู่นั่นแหม
บ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้นแล้วติ
ซุ้มนักร้องบ่ได้ขึ้นหลายคนแล้ว
อืม ปรับใหม่บ่
ว่าอันนี้กี่นาทีอ่ะ
ไปพี่น้องคะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ขอตัวไปเตรียมตัวงานอ่างานบัตรเลี้ยงก็พี่น้องไปหาแต่งหน้าแต่งตาก่อนไปหาน้ำอยู่น้ำกินก็พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มาทักทายได้สิดอกเห็นเต้นแดงบ่แม่นเต้นนั่นบ่แม่นเต้นเหลียงเลยพี่น้องเต้นแดงเด้อบ่นี่ <laughs> เต้นแดงค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องค่ะ